เป็นไรลูก โบเหงา แล้วทำไมไม่เดินมาหาหมามีล่ะลูก เดินมาหามีแล้ว โอ้ยอยากมีไปหาเหรอ โอ้ยดูเห่าเข้า เป็นอะไรลูก พี่โบเป็นอะไร เมียพี่บีอยู่นี่ พี่บีมานั่งเป็นเพื่อนนี่ไงครับ โอ้ยคิดถึงมีเหรอ คิดถึงหมามีเหรอคะอ๋อ คิดถึงหมามี อยากมามีมานั่งอยู่เป็นเพื่อนเหรอลูก หืม หืม เหงาโบเหงา พี่บีไม่คันแล้วลูก ไม่เกาไม่เกา เหงาเหงาโอ้เหงา โอ้เหงา โบเหงา โอ้อยากให้มีมานั่งเป็นเพื่อนโอ้ อะไร อยากให้มีมานั่งเป็นเพื่อนเหรอคะโอ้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 มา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  มามาจุ๊บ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 มาจุ๊บจุ๊บโอ้โอ้ โอ้จะนั่งตักนั่งตักโอ้ฉันโอ้ให้นั่งตัก อ่ะอ่ะนั่งตักมามิ เดี๋ยวก่อนสิครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวลูก อ่ะอ่ะเอามาจุ๊บจุ๊บ โอ้ย คุยกันก่อนใช่มามิมาทำอะไรเนี่ย ฮะ พี่โบใช่มามิมาทำอะไรครับ ให้มานั่งอยู่ตรงนี้นี่ไงบีอยู่เป็นเพื่อนโอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ บีหาเห็บหาหมัดให้อ่ะ ไม่คุยละ ไม่คุยกับมามีละ งั้นมามีกลับไปนั่งนะ มามีกลับไปนั่งกินข้าวต่อนะ เรายิ่งยิ่งตลอดเลย ไงพี่บี พี่บีไม่เห็นมีเสียงเลยพี่บีคนเก่งนะลูกเนาะ พี่บีคนเก่งอ่ะ ไหน เอาพี่เอาชิวตัวเองทำไมอะลูก พันกันหมดแล้วขนเนี่ย เดี๋ยวต้องหวีผมอีกละ ต้องหวีผมแปรงขนอีกละ แปรงขนหรือแปรงผม อ่ะพี่โบ หยุด หยุดพอแล้ว กัดยุ่งติดกันหมดแล้ว เอาคุยกันต่อสิ มาคุยกันต่อไหม งั้นไปแล้วนะ มามี่ไปนั่งกินข้าวต่อนะ ไปนั่งกินข้าวต่อแล้วนะ ไปละ